ส่วนใหญ่มักจะโดนถามอยู่แล้วคำถามนี้ก็คือว่า ทำไมสาเหตุอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะหางานใหม่หรือสาเหตุอะไรที่ทำให้เรา ตัดสินใจลาออกจากที่เดิม นะคำถามเนี้ยบางทีพอไปตอบเรื่องเงิน ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าเราจะอยากได้เงินนะถึงแม้ว่าเราจะอยากได้เงินก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะย้ายงานด้วยเหตุของเงินล้วนๆก็ตามเนี่ยแต่ถ้าตอบไปว่าเราอยากได้เงินเพิ่มเนี่ย จากที่คุยมามันอาจจะมีคะแนนติดลบบ้างหรือมีคะแนนถูกตัดหายไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า ยังไงยังไงเนี่ยผู้สัมภาษณ์ก็ยังไม่ค่อยอยากที่จะ มาเอาเรื่องเงินเป็นตัวพิจารณาในการเปลี่ยนงานนะคำตอบที่มันเป็นกลางๆแล้วดูดีหน่อยก็คือว่าเราอยากเติบโตขึ้นนะถ้างานที่เราไปสมัครเนี่ย มันโตขึ้นจริงๆนะหรือว่าเราอยากก้าวหน้ามากขึ้นเราอยาก challenge มากขึ้นไอ้พวกเนี้ยโอเคแหละ มันก็รู้แหละว่า มันเป็นคำตอบที่ general ทั่วไปแล้วบางทีเขาอาจจะถามเราต่อเลยว่าเอ้ยเอ้า อยากได้แค่นั้นเหรอถ้างั้นได้เงินเดือนเท่าเดิมได้ไหม ก็ให้งานเพิ่มขึ้นไงให้งานท้าทายขึ้นหรือให้ตำแหน่งมากขึ้นแต่ว่าได้เงินเดือนเท่าเดิมได้ไหม มันก็อาจจะต้องพลิกนิดนึงนะแล้วอาจจะต้องบอกว่า จริงๆในความคิดของผมในเมื่อถ้ามันมีงานที่มัน ต้องท้าทายมากขึ้นแล้วผมต้องใช้ความสามารถมากขึ้นเนี่ยผลตอบแทนมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นตาม นะแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ยังอยากได้งานที่มันท้าทายความสามารถผมมากขึ้นเพื่อที่จะได้มี โอกาสแสดงฝีมือที่เรามีอยู่แสดงความสามารถที่เรามีอยู่นะเรื่องผลตอบแทนมันก็ควรจะเป็นไปตามงานที่เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาผลตอบแทนเป็นตัวหลักในการตอบไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละ ตอบไปกลางๆไปก่อนครับ คนสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามหาให้ได้แหละว่าเอ้ย ถามว่าที่เขาหาให้ได้ทำไมเขาต้องแบบมาผูกกับเรื่องเงินคือหนึ่งเขาก็มองแหละว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราอยากย้ายงานเราอยากเปลี่ยนงานเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ย แล้วถ้าสมมติเราทำไปแล้วมันมีบริษัทอื่นมาให้เงินที่มากกว่าแล้วเราจะเปลี่ยนงานอีกหรือเปล่า ก็แค่นั้นเองหรือว่าเราก็ ถ้าสมมุติให้เท่านี้แล้วเราไม่พอใจเราทำไปเราจะไปหางานที่อื่นอีกไหมเพื่อที่ให้ได้เงินเดือนมากขึ้น เรากลายเป็นมนุษย์ที่ใช้เงินซื้อก็ไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเขามันก็ไม่ค่อยมีที่ไหนที่อยากจะเจอผู้สมัครแบบนั้นหรอก แต่ถามว่าไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่เข้าใครออกใครไง ทุกคนมันก็คิดได้อยู่แล้วอะเราทำงานในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราก็ทำงานเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงชีพของเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครเพียงแต่ว่าตอนที่ตอบครับไม่ต้องตอบตรงขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการตอบสักนิดนึงแล้วกันคิดประโยคไว้อันนึงก็คือว่า ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนงานทั้งทีนะ ถ้าการเปลี่ยนงานของเราไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น บางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่เราอยากจะเปลี่ยน เราอยากจะหนีปัญหาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็ได้ลองคิดดูนะครับว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ เราคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือหาบริษัทใหม่หรือ ไปทำงานในที่ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอยากเติบโตขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันมาจากการที่เราอยากจะหนีปัญหาจากที่เดิมไปสู่ที่ใหม่แค่นั้นเอง นะยังไงยังไงปัญหามันก็มีทุกที่แหละ ทำใจไว้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จุกจิกไม่จุกจิกยังไงยังไงที่ทำงานมันก็ต้องมีเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะเปลี่ยนงานนะครับว่าเอ้ยเราเปลี่ยนงานเพราะอะไรเราเปลี่ยนงานเพราะว่าที่นี่เขาไม่มีที่ให้เราเติบโตได้หรือว่าเราเปลี่ยนงานเพราะว่าเราอยากเบื่อคนที่นี่หนีคนที่นี่ดีกว่าก็อาจจะไปเจอหนีเสือปะจระเข้นะอาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเค เขาก็อ่านเหมือนกันไงว่าเอ้ย ในชีวิตส่วนตัวของเราอะ เรามีการแสดงออกยังไงบ้างเรามีพฤติกรรมยังไงเรามีวิธีการดำเนินชีวิตของเรายังไง ซึ่งถ้าดูกันจริงๆเนี่ยในชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นชีวิตที่เป็นตัวเราที่แท้จริงเนี่ยเราน่าจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอะ แล้วก็ถ้าคนสัมภาษณ์ดีๆเนี่ยเขาอาจจะอ่านได้ไงว่าเอ้ยในตอนทำงานคุณเป็นแบบไหนแต่จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงคุณเป็นแบบเนี้ยมันเหมาะกับสิ่งที่เขาอยากจะหาอยู่หรือเปล่าแล้ว มันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เลยเป็นบางทีที่เขาอาจจะถามเรื่องส่วนตัวเยอะกว่าเรื่องรายละเอียดของงานที่ทำเพราะบางทีรายละเอียดของงานที่ทำเนี่ยมันอ่านจากเรซูเม่ได้และพรูฟนิดหน่อยถามคุณนิดหน่อย เรื่องของรายละเอียดแล้วคุณตอบได้เขาอาจจะพรูฟแล้วว่า